พามาดูนะครับรถว่างหนึ่งคันนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ คันสีดำคันนี้นะครับ ก็คือรุ่นนะครับ Revo D Cab Prelander Mid Auto นะครับเนี่ยครับความสวยงามนะครับ ราคารถรุ่นนี้นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ มาดูด้านหลังครับตรงล้อนิดนึงครับล้ออลลอยขนาดใหญ่ครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ต่อมาดูด้านท้ายครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะครับ สว่างยามค่ำคืนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มามีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ สี่ตำแหน่งนะครับ นี่ครับ มาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ด้านหลังเลยครับ เปิดปั๊บ นี่ครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับพนักแขนครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ นี่ครับ ที่แขวนสัมภาระนะครับ มีมาให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ มีชายบันไดมาให้ด้วยนะครับ การขึ้นลงก็ง่ายนะครับ ดูด้านในนะครับ นี่ครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งนี้เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางนะครับ ตามสรีระของเรานะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานนะครับ ฝั่งนี้เป็นแบบออโต้นะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงรองรับ Android Auto Apple CarPlay เกียร์แบบขั้นบันไดครับ Sequential นะครับ แล้วก็มีโหมดนี้ให้นะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากได้รถใช้งานครับคันนี้เลยนะครับ พร้อมส่งมอบเลยนะครับ ถ้าเกิดไฟแนนซ์ผ่านนะครับ Revo D Cab Prelander Mid Auto คันสีดำ